เช้านี้เรามาทะเลทุกคน มาสัมผัส น้ำทะเล เย็นๆ นี่ น้ำทะเลเย็นๆเปียกเลยจ้า ให้มันเปียกๆนะเย็นๆ น้ำใสมากเลย ก็มีเรือบ้างนิดๆหน่อยๆ แล้วก็พระอาทิตย์ก็อยู่ตรงนี้อ่ะ คือร้อนมากดวงเริ่มเทิ่มเลยนะ เมื่อกี้น้องหมาตามมาจากรีสอร์ทหายไปแล้ววิ่งไปนู่น เราจะเดินเล่นอยู่แถวนี้นะทุกคน น้ำใสมาก โอ๊ยตาลาย ตาลายอะ ปลาดาว นี่เร็ว นี่เร็ว เร็ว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 วิ่ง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  มาเร็วเร็วลูกเร็วเร็ว ไปไหนปลาดาวเลยเร็ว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  ไปนี่มาก่อนก่อนก่อน ไม่โดดนะ ไม่ได้ตลอด โอ้ยดูดูตูดดิ เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากคนสวย ไปละอุ้ยตูดเปียก เออสะบัดใส่ด้วย ตูดเปียก มาดมผู้ชาย น้องจะดมผู้ชายเหรอคะ นี่ น่ารักมากชื่อน้องปลาดาวนะ ปลาดาวเขาน่ารัก ดูความตูด ความสมบูรณ์ความอ้วน อะ ปลาดาว ปลาดาวเธออ้วนมากเลยอ่ะ ดู ฟินนาเล่มากเลย ไหนป้าจับหัวดิ จับหัวปลาดาวหน่อย ปลาดาวชอบ ปลาดาวกำลังฟินใหญ่เลย มาชอบไหมลูก ฮะ ทะเลไปไหนอะลูก ทะเล เราคิดว่าทะเลน่าจะถูกวางยาไปแล้วอะ ไป เดิน เดินไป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  เดี๋ยวเราจะไปหาเปลือกหอยอะทุกคน เดี๋ยวเอารองเท้าไว้นี่ป้าดาวเฝ้ารองเท้านะ